สวัสดีผมอยู่กับ enjoy jeffy ครับวันนี้เราจะมาขุดเจาะจึกๆกันนะผม วันนี้ก็จะมาในหัวข้อเรื่องสายพันธุ์นกครับผมว่าจะมีนกแก้วและนกสายพันธุ์หายากอะไรบ้างนะผมในจังหวัดอ่างทองของเรากับเรื่องนกครับผมเดี๋ยวจะมีผู้เชี่ยวชาญเรื่องนกมาให้ความรู้กันนะผมว่ามีอะไรบ้างแล้วต้องเลี้ยงยังไงอุปกรณ์หรืออะไรยังไงครับสำหรับมือใหม่เดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าร้านนี้ครับมีนกอะไรให้เราชมกันบ้างครับผมและดูกันครับว่าจะมีความรู้เกี่ยวกับนกมากน้อยแค่ไหนครับผมเดี๋ยวเราไปขุดเจาะจึกๆกันเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเล่นชื่อเฟียสนะครับ ชื่อจริงพลกิจกระจ่างแจ้งนะครับ
อะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้อยากเปิดร้านขายนกครับผมเดี๋ยวไปฟังให้เขาอธิบายกันเลยครับ
เริ่มต้นนะครับแรงบันดาลใจที่เริ่มเลี้ยงนกเนี่ยก็คือจริงๆเริ่มมาจากลูกนะครับ ทางลูกสาวเนี่ยเขาอยากเลี้ยงนกแล้วก็เราก็เลยหานกหงส์หยกเริ่มต้นมาจากนกหงส์หยกนะครับก็คือหาให้เขาเลี้ยงแล้วคราวนี้ด้วยเขา เด็กมากเกินไปอาจ จะไม่ค่อยมีเวลาได้เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอาหารอะไรพวกนี้เราก็ไปดูแลแทนเขาพอดูไปดูมา ก็ชอบไปซะงั้นแล้วก็หาซื้อมาเพิ่ม พอมันมาเพิ่มแล้วก็เพาะพันธุ์ไปเรื่อยๆขยายสายพันธุ์ ก็พอ เพาะพันธุ์ขยายมาสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมครับก็คือ เริ่มมีคนติดตามเราทำฟาร์มที่บ้านอะไรเงี้ยครับก็มีคนเข้ามาดูพอเข้ามาดูปุ๊บมันก็มีหลายอย่างอย่างเช่นพวกอุปกรณ์ ที่ทางลูกค้าเองเนี่ยเขาอยากได้ซึ่งตัวเราเองก็ใช้อยู่แล้วนะครับเราก็เข้าไปซื้อตามแหล่งต่างๆเงี้ยพอลูกค้าเขาเข้ามาซื้อนกเขาก็อยากได้นู่นได้นี่เราก็เอามาเริ่มขายจากที่บ้านก่อนนะครับก็คือพอมีเล็กๆน้อยๆ พอนี้ไปสักพักหนึ่งช่วงนั้นว่างงานพอดีก็เลย ตัดสินใจที่อยากจะมีหน้าร้านนะครับแล้วก็ขายพวกอาหารอุปกรณ์แล้วก็อ c เซสซอรี่เกี่ยวกับนกทุกอย่างเลย ก็เริ่มจากหงส์หยกก่อนเลยนะครับก็คือเป็นตัวแรกที่เริ่มเลี้ยงนะครับ หงส์หยกทางเราเนี่ย เราไม่ได้เลี้ยงแค่ให้มันมีลูกเนาะเราทำพัฒนาสายพันธุ์นะครับทุกตัวสามารถรื้อประวัติได้ทุกตัวว่า พ่อแม่ปู่ย่าตายายเนี่ยครับเขาเป็นตัวไหนเป็นสีอะไรลายอะไรซึ่งรายละเอียดของหงส์หยกแบบจริงๆเราจะเจอมากกว่า ที่เราเห็นตามตลาดนัดนะครับอันนั้นเป็นหงส์หยกอันแรกต่อด้วยเป็น forpus นะครับ forpus ก็คือเป็นนกแก้วจิ๋วที่เล็กที่สุดในโลกนะครับต่อด้วยเลิฟเบิร์ดนะครับเลิฟเบิร์ดก็จะมีทั้งขอบตาแล้วก็ไม่ขอบตานะครับต่อด้วย green cheek แล้วก็ cockatiel sun conure นะครับ เริ่มจากนกเลิฟเบิร์ดกันก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นนกเลิฟเบิร์ดนะครับถ้าไซส์เนี่ยครับมันยังเป็นลูกป้อนอยู่ เราสามารถเลี้ยงให้เชื่องได้ เนี่ยครับไซส์โตก็จะโตกว่านี้ ไม่เยอะครับเดี๋ยวจะมีตัวอย่าง นกโตทางกรงด้านนอกแล้วก็อันนี้จะเป็น green cheek นะครับเป็น green cheek นกโตก็ จะมีตัวอย่างอยู่ด้านนอกนะครับ อันนี้ เป็น green cheek ตัวนี้เป็นสี pineapple นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นตัวท็อปของร้านจะเป็น sun conure พันธุ์นี้ครับคนนิยมมากเลยนะครับ นิสัยเขาจะขี้อ้อนนะครับติดเจ้าของ แล้วก็จะขี้เล่นแต่ข้อเสียเขาคือ ปากเขาจะแข็งแรงพอสมควรแต่ถ้าเราเลี้ยงดีๆครับให้ความเอาใจใส่เขาเนี่ยเขาก็จะเชื่องนะครับเชื่องพอสมควรนกชนิดนี้เขา ก็ส่วนใหญ่จะเอาไป ปล่อยบินบินอิสระก็มีนะครับ แล้วก็แบบบินบินแล้วไปไม่กลับก็มี นกหลุดก็เยอะนะครับ ก็ด้วยว่าความเป็นนกอะเนาะมันก็ ถ้าเราฝึกเขาดีๆก็เชื่องได้ ถ้า sun conure เนี่ยโอกาสเชื่องจะสูงนะครับเป็นนกไซส์กลาง ถ้าไซส์โตครับถ้ายิ่งโตอ่ะช่วงปีกเนี่ยเขาจะยิ่งเหลืองนะครับ ตัว green cheek รู้สึกว่าจะร้อง <laughs> ร้องเหลือเกินสงสัยหิวนี่นะครับ green cheek เดี๋ยวตัวอย่างของนกโต ดูจากกรงด้านนอกได้เลยนะครับ ครับผมร้านเราก็จะเป็นร้าน ที่ขายเกี่ยวกับอุปกรณ์และก็นกโดยเฉพาะเลยนะครับก็น่าจะเป็น ถ้าดูจากตอนนี้ก็น่าจะเป็นร้านเดียวในอ่างทองแล้วนะครับที่ขายเกี่ยวกับนกก็คือจะเป็นนกนะครับอุปกรณ์ อาหาร จะเป็นสายตรงเลยอาหารสำหรับนกเล็กนกไซส์กลางไซส์ใหญ่นะครับ กรงนะครับกรงรังต่างๆที่จำเป็นจะต้องใช้นะครับแล้วก็ถ้าซื้อนกกับที่เราเนี่ยเรายินดีให้คำปรึกษาตลอด การเลี้ยงเลยนะครับก็คือเข้ามาดูได้หรือว่าได้นกจากที่อื่นมานะครับก็เข้ามาคุยกันได้นกจะป่วยอยากพัฒนานกด้านไหนอะไรประมาณนี้ครับเราก็ยินดีให้คำปรึกษาในกับลูกค้าทุกคนเลยนะครับที่เลี้ยงนกนะครับก็คือ จากประสบการณ์โดยตรงแล้วก็จากพี่ๆที่เขาเคยให้คำแนะนำมาก็ จะแนะนำมานะครับ ครับสำหรับมือใหม่ที่สนใจนะครับอยากจะเลี้ยงนกนะครับนกแก้วสายพันธุ์ต่างๆเนี่ย สามารถเข้ามาคุยกันที่ร้านได้เลยนะครับทางเรายินดีให้คำปรึกษานะครับเป็นกันเองนะครับลูกค้าทุกคนจะมีทั้งผมและก็น้องที่ร้าน ที่มีประสบการณ์พอสมควรนะครับจะคอยตอบคำถามแล้วก็ให้คำปรึกษาอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ ซึ่งจริงๆตอนนี้ใน ถ้าทางลูกค้าเองสนใจนะครับก็ ถ้าเบื้องต้นนะลองศึกษาทาง YouTube ก่อนก็ได้ว่าสนใจนกชนิดไหนนะครับแล้วเดี๋ยวพวกรายละเอียดที่แบบ ศึกษามาบ้างแล้วอย่างเงี้ยทางเราก็จะช่วย ให้คำตอบให้กับลูกค้าได้ อีกส่วนหนึ่งนะครับแล้วในส่วนของพิกัดร้านนะครับร้านของผมจะตั้งอยู่ สามแยกปากงิ้วนะครับคือถ้าเดินทางมาจากอำเภอเมืองนะครับ ก่อนจะถึงสามแยกนะครับก่อนจะถึงสามแยกที่เราจะเลี้ยวซ้ายไปวิเศษแล้วก็ตรงไปโพธิ์ทองนะครับให้มองทางด้านขวามือนะครับจะเจอร้านชื่อร้านรวงทองอาหารสัตว์นะครับหรือถ้าตัวป้าย ทางด้านข้างถนนนะครับจะเป็นป้ายรวงทองเบิร์ดช็อปนะครับป้ายสีแดงเห็นชัดอยู่นะครับ สำหรับเบอร์โทรที่ร้านนะครับ 092-414-9991 นะครับถ้าลูกค้ายังไม่สะดวกเข้ามาที่ร้านโดยตรงนะครับโทรมาสอบถามก่อนได้สอบถามเส้นทางหรือพูดคุยกันก่อนได้นะครับเรื่อง ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับนกแก้วทุกสายพันธุ์เลยนะครับจะเป็น นกหงส์หยกที่เขาเรียกว่า fallow ครับมันจะแตกต่างกับหงส์หยกทั่วไปที่มันเป็นตาดำเนาะอันนี้มันจะเป็น นกหงส์หยกตาแดงแล้วก็มีลายเหมือนทั่วไป มันจะแตกต่างกับ นกหงส์หยกตาแดงที่เป็นสีล้วนนะครับเพราะถ้านกตาแดงสีล้วนเนี่ยเขาจะเรียกว่ากลุ่มนกเผือกนะครับแต่อันเนี้ยมันจะเป็นกลุ่มของ สาย fallow นะครับเดี๋ยวลองดูลักษณะนะครับก็จะเป็นพวกนี้ครับมันจะเป็นตาแดงแล้วก็จะมีลายที่เข้ม นะครับ ที่ได้ยินนะครับ มา เสียงมันดังแน่เลย พ่อ มา เลย โอ้มันมืดไปหน่อย
โอ้โห เป็นไงบ้างครับผม กับขุดเจาะจึกๆของเรากับวันนี้นะผมเกี่ยวกับเรื่องนกนะ โอ้โห ผมเองเนี่ยบอกเลยว่าไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนกเลยแต่วันนี้ได้สาระและความรู้มากมายเลยผมสำหรับใครที่สนใจอยากจะเป็นอาชีพสายนก หรือว่าอยากจะลองเลี้ยงนกนะ โอ้โห แจ๋วเลยครับผม ลองมาดูคลิปนี้เลยครับผม แล้วก็ลองโทรติดต่อถามได้เลยนะครับผม สามารถปรึกษาได้เต็มที่เลยนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วยนะผม แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผมว่าเราจะไปขุดเจาะจึกๆอะไรกันต่อครับผม